สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการอ่าน card นะคะในส่วนของ weekly reading นะคะประจำสัปดาห์นะคะของวันที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ โอเค ของ week นะคะ ที่วันที่หกถึงวันที่สิบสองสิงหาคมปีสองห้าหนึ่งหกนะคะเอ่อเออสอง สองห้าหกหนึ่งนะคะขออภัยก็โอเคเราจะมาเริ่มกันนะคะที่ราศีมังกรก่อนนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับความรักนะคะ ของวีคนะ ที่จะถึงนี้นะคะ โอเค ค่ะ นะคะไพ่บอกว่าให้เราอะรอคอยนะความรักเนี่ยที่ดีๆเนี่ยมันก็อาจกำลังจะเข้ามานี่แหละซึ่งเขาก็อาจจะเป็นคนที่ใช่คนคนนั้นอะไรที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็ขอให้มันผ่านไปนะคะมันคุ้มค่าที่เราจะรอคอยอะไรสิ่งใหม่ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย ขอให้เราปลดปล่อยพลังงาน energy เก่าๆที่มันไม่ดีเนี่ยออกไป แล้วก็พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาซึ่งเป็นไปได้เลยที่เขาจะเป็น soulmate ของคุณนะคะสำหรับคนที่เขาจะเข้าใหม่มานี้นะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่า give your relationship a chance work on your partnership แต่ว่าเป็น uh, reverse นะคะ แล้วก็ they could be the one and worth waiting for นะคะอันเนี้ย รอคอยนะเขาอาจจะใช่สำหรับคุณ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือสิ่งที่คุณกำลังจะหามันกำลังจะมาถึงอะอะไรที่มันไม่ใช่ถ้าคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าเราไม่โอเคนะคะเรารู้สึกว่าไม่มีความสุขไม่สบายใจลองเปิดใจคุยกันดูดูว่าทิศทางไหนเนี่ยมันจะโอเคสำหรับ ทางออกของทั้งคู่นะคะถ้าสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ยังไงอะลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองดูนะคะดูว่า ถ้า เราปลดปล่อยคนที่ไม่ใช่ออกไป เราก็มีโอกาสที่จะ เจอคนที่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงขอให้ โฟกัสนะคะที่ตัวเองนะแล้วก็ลองดูความต้องการของตัวเองนะคะ คุ้มค่านะที่จะรอใครสักคน ที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ นะคะ โอเคเดี๋ยวเราขอคำแนะนำนะคะสำหรับวีคนี้นะ It is natural for my body to be well. You do not have to think specific positive thoughts about your body, but you have to not think specific negative thoughts. If you could never again think about your body and instead just think pleasant thoughts, your body would reclaim its natural place of wellness. เขาบอกว่าให้เราเนี่ยคือคิดนะคะในในทางบวกเกี่ยวกับสุขภาพของคุณเกี่ยวกับร่างกายของคุณไว้ ซึ่งมันไม่เพียงแต่แค่นั้นอะเราจะต้องนึกเราจะต้องไม่ไปนึกถึงสิ่งที่มันเป็นแง่ลบด้วยนะคะ คือบางทีแล้วเนี่ยคนเราอาจจะไปคิดถึงแบบเอ้ยแง่บวกแง่บวก แต่เราอ่ะก็ดันคิดแง่แง่ลบด้วยไง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ที่คาร์ดใบนี้แนะนำก็คือบอกว่าไอ้ที่อะไรมันลบๆเนี่ยก็ไม่ควรจะต้องไปคิดนะ เกี่ยวกับร่างกายของเรานอนหลับให้สบายเราทำหรือยังนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำเป็นประจำนะคะ คืออะไรก็ตามที่มันเป็นพื้นฐานที่มันทำให้ชีวิตของเราร่างกายของเราเนี่ยดีนะ เราได้ทำมาแล้วหรือยัง อะไรที่เป็นความคิดลบๆ เราได้ปลดปล่อยมันออกไปแล้วหรือยังนะคะ ซึ่งตรงนี้น่ะคือร่างกายของเราเนี่ยมันก็เหมือนกับเกิดจากสิ่งที่เอ่อเราทำแล้วสิ่งสำคัญก็คือเกิดจากสิ่งที่เราคิดเป็นสำคัญ ถ้าเราคิดลบก็จะส่งผลต่อร่างกายของเรานะคะ ถ้าเราคิดบวกก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดีไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ อะไรที่มันไม่ดีอ่ะที่มันไม่ใช่นะคะ ปลดปล่อยออกไป แล้วก็ทำร่างกายให้ดี คิดให้ดี อย่าไปคิดแง่ลบนะคะ รอคอยสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้กับราศีมังกรทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ